อ้ายเล่นรถอันนี้ให้เล่น พาเล่นเมื่อคืน ย้านว่าซั้นอ้ายว่า
จำยากนะ
ส่ำย้านโตไดโนเสาร์ กลัวเหรอลูก มันวิ่งได้อะ เขาก็แฮ่งกด มันก็แฮ่งแล่นหนีนะ ไม่ต้องกดเนาะ ถือไว้ จะเล่นรถบังคับเขาเหรอ ซื้อถ่านมาใส่ ว้าย มันจะพัง เล่นยังไงแบบนั้นล่ะ พี่บอสมานะ ของพี่บอสนะน่ะ เฮ้ย ถ่านหลุดออกแล้ว ฮะ
อย่าฟ้าวเล่นเอาเก็บไว้ซะก่อน บ่รู้จักใหญ่กว่านี้จั่งเล่น เสียดายของ
ฟาด ฟาดลงพื้น ถ่านหลุด
เสียดายของ
อ้ายก็บ่เก็บเด้น่ะ พี่บอสทำไมไม่เก็บนะ เอามาวางไว้ทำไมตรงนี้ บอกว่าคันน้องจับได้มันสิโยนถิ่มเด้ มันสิพัง ใช่ไหมคะ
เล่นเป็นเล่น
เธอ